ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ เพจซื้อขายบ้านที่ดินนะครับ จังหวัดสระบุรีนะครับ วันนี้ที่นี่ก็จะอยู่ ตรงพิกัด ตำบลอุทัยใหม่นะครับ อำเภอเมืองนะครับ จังหวัด อุทัยธานีนะครับ วันนี้ก็พามา อยู่ตรงที่ อุทัยธานีนะครับ ก็พามาดู แปลงเขาเรียกว่า โคกหนองนานะครับ ก็จะมีพื้นที่ ขายอยู่นะครับ ไร่ละเจ็ดแสนนะครับ ให้ดูตรงโน้นนะครับ นี่ก็จะเป็นสระนะครับ เป็นสระนะครับ เป็นแนวคัน รั้วนะครับ นี่นะครับ บริเวณรอบๆก็จะเป็นทุ่งนานะครับ แล้วก็จะมี การขุดบ่อเลี้ยงปลานะครับ แต่ส่วนที่ดินก็จะอยู่ทางนี้นะครับ เป็นเขตที่ที่ขายนะครับ ก็จะแบ่งเป็นล็อกล็อกละสามไร่ สองไร่บ้างนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีถนนนะฮะ ถนน บริเวณตรงนี้ก็จะติด วัดท่าซุงนะครับ ติดวัดท่าซุง แล้วก็ เข้าในเมืองได้แล้วตรงนี้ก็เป็นทางนะครับ ทาง ทางแล้วก็จะมีการเดินไฟให้นะครับ ตรงนี้ก็จะแบ่งเป็นล็อกเป็นสองไร่ สามไร่อะไรแบบนี้ครับ ก็จะทำคอก คอกกั้นให้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแปลงนานะครับ คนที่สนใจก็เข้ามาดูที่ได้ครับ ด้านหลังก็จะเป็นถนนถนน ลาดยางแล้วนะครับ เป็นถนนลาดยางนะครับเห็นเห็นแนวนะเป็นถนนลาดยาง แต่ตรงนี้ ด้านหน้าด้านหน้าปากทางก็จะเป็นถนนถนนลาดยางนะครับ ที่แปลงนี้ก็สวยนะเป็นที่แบ่งขายนะครับ ใครสนใจก็ ทักมาหาผมได้นะครับ เป็นที่แบ่งขาย พิกัด ตำบล อุทัยใหม่นะครับอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะฮะก็เป็นที่แปลงอีกแปลงนะครับที่สวยๆนะฮะก็คือเป็นที่พื้นที่แบ่งขายนะฮะ ใครจะอยู่ในเขตของ นครสวรรค์หรือว่าชัยนาทนะครับ ที่จะเข้ามาอยู่ อำเภอเมืองนะครับ ในเขตอำเภอเมืองก็เข้ามาดูแปลงนี้ได้นะครับสวยๆเลยครับ ก็จะติดอบตน้ำซึมนะฮะเส้นทางเข้ามาน้ำซึมได้ ครับเนี่ยครับ ก็เป็นแปลงแปลงนะที่ เรียกว่าเป็น จะพัฒนาให้คนเข้ามานะครับ หรือว่าคนที่สนใจที่แปลงเล็กๆนะฮะ ประมาณสองไร่สามไร่ฮะ ก็เข้ามาดูพื้นที่แปลงนี้ได้นะครับ ครับ ตรงนี้นะครับก็จะแบ่งขายนะครับ มีการขุดสระให้ฮะขุดสระตรงนี้ก็ปลูกบ้านได้ครับ ถมนิดหน่อยฮะ ให้บริดูบริเวณรอบๆนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นสระด้านหน้านะครับ ด้านหน้า ก็จะมีถนนด้านหน้านะครับถนน ยาวเลยครับ เข้าออกได้สะดวกนะเข้าออกไป ในเมืองได้สะดวกเลยครับตรงนี้ครับ เดี๋ยวพาไปดูบ่อปลานะครับ ได้เยอะไหมครับ <laughs> ปลาอะไรครับเนี่ย
เลี้ยงกบครับ
เลี้ยงกบเหรอ จับหมดแล้ว อันนี้ก็เป็น เป็นบริเวณรอบๆนะ นี่เป็นบ่อกบ จับหมดแล้วนะ ครับบรรยากาศครับ อันนี้เวลาประมาณ บ่ายๆฮะ ก็ไม่ถือว่าร้อนนะ เพราะว่าพื้นที่เป็นแบบเงียบเงียบเงียบสงบฮะไม่มีความวุ่นวายนะฮะ